เอามาเบิ่งดากยังนี่ดากมากว่าสิ <laughs> ครับ นี่ละมองก่อนไปตกปลา บ่ทาเพิ่นมา โรงแรมครับ มอไซค์ซิ่ง ไปแล้ว
ไปคาราวาน
คาราวาน ไป ปีพาจวดอย่างเดียว เออ เออไปไว้ไปดิ คาราวานคาราวาน คาราวานคาราวาน
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยว
เออ เอาให้พานด้วยด้านนี้ เออขัดเจ้าพานอันนี้มันก็พานแต่มันว่าเนี่ย ถ้าไปมองกันยังก็ พานกลางเนาะครับบ้านป่ากระบอกคาราวาน หาอยู่หากินครับพี่น้อง
จริงอยู่แต่มันมันคือว่าการแสดงของมัน
ครับเป็นการแสดงแต่ว่า
จัดแมวไปอยู่สองรอบนะตัวหน่อย
เอาอีก
เอาอีกที่ละ
มาตุ้ย
เอายัง
นัด
ปอบลงหมดดิ
ต้องเห็นกันหลายคน
ฉีดหงบ่
มานี่สองคนนี่แหละเอาไฟมา
ไปยัง
เปียวปลาเผาสิเนาะ
เดี๋ยวปลามาเผาหรือเปลวฟืนมาเผา
ครับ
ฟื้นนี่ก็พอแล้วนะ
เผา
ผมเลยครับ
ปลาแอมยังว่ามาหอด
เออปอบที่เกาหลี
เผาท่านว่า เผาแม่งปลาแอมเนี่ย
โอ้ ยังไป
ตัวนี้ก็สุกเลยนะ
คุยนัดสวัสดีครับ เย็นนี้ล่าเหมือนเช่นเคย ถนนไปให้ไปหน้าครับ สะดวกสบาย